สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลักษมีปรวตี Tarot ก่อนอื่นแม่หมอต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกับช่องของเรา โอ้โห วันนี้แม่หมอโคตรอวบเลย <laughs> โอ้ทำไมร่างกายเราอวบสมบูรณ์ขนาดนี้ <laughs> อ๋อมึงเพิ่งรู้เหรอว่ามึงอวบ <laughs> คุยกับตัวเองคุยตัวเองอาจจะไม่เป็นไรแม่หมอเป็นคนแบบว่าอุดมสมบูรณ์ <laughs> อบบุญสู่อุดมสมบูรณ์ทุกๆอย่างโอเคเสียงพอเรามอบกับให้กับทุกๆคนก่อนและขอกอดให้กำลังใจทุกๆคนที่มีความทุกข์ความสุขความเศร้าความอารมณ์ใดๆก็แล้วแต่เราเป็นเพื่อนกันและจับมือกันเดินไปพร้อมกันมึงสู้ไปกับกูกูจะสู้ไปกับมึงเว้ย ตบมือให้กับตัวเอง โอ้วันนี้แม่หมออาจจะดูได้ไม่เยอะนะแต่เปิดไพ่ไว้เต็มเลยนะ <laughs> แม่หมอต้องไปธุระต่อแต่ไม่เป็นไรจะทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าจะไปทำใดๆก็แล้วแต่หน้าที่ตรงนี้แม่หมอตั้งใจจริงๆเพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนและเป็นข้างเคียงข้างคุณ <laughs> เอาไปไปใบแรกบอกเลยจ้ะใบแรกบอกว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะ1 2 3 4นี่คือการให้คำมั่นสัญญาแต่คุณกลับไม่ได้รับแต่ตัวตนจริงๆนิสัยตัวตนจริงๆคุณเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นเอ่ยปากออกไปแล้วต้องทำให้ได้นับถือคำมั่นสัญญาเป็นที่ตั้งใครที่เป็นบุคลิกอย่างเงี้ยเป็นคนที่น่านับถือนะบุคลิกอย่างคุณเนี่ยใครที่เข้าไปสัมผัสเข้าไปใกล้ในครอบครัวคุณหรือเข้าไปใกล้สนิทชิดเชื้อกับคุณถือว่าโชคดีเพราะคุณเป็นคนมีคำสัตย์ปฏิญาณกับตัวเองและคำสัตย์ปฏิญาณกับทุกๆคนไม่ว่าคุณถ้ายิ่งคุณเป็นทำงานข้าราชการนะโคตรละโคตรดีเลยเพราะคุณพูดคำไหนคำนั้นรักชาติบ้านเมืองซื่อสัตย์อดทนโอ้โห สามารถเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นคนที่ไม่คอร์รัปชันหมอเป็นคนพูดตรงๆนะคอร์รัปชันคือการทุจริตใช่ไหมถ้าได้คุณเป็นบุคคลเป็นพลังงานในการทำงานของ องค์กรนั้นโคตรโชคดีสุดๆไม่ว่าคุณจะทำงานองค์กรไหนเงินมากองข้างหน้าคุณก็ไม่รับแล้วก็บอกว่าเอาไป เอาออกไปผมสะอาดคุณมันจะไม่ใช้เงินสกปรกเลยหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรัก ความยุติธรรมเกลียดมากกับความอยุติธรรม ไพ่ใบนี้ที่แม่หมอตีตรงนี้ไหมเอ้ยแม่หมอสองถ้วยทำไมมึงตีไปแบบนี้วะเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> มันมีพลังงานที่แม่หมอต้องตีแบบนี้นะพลังงานศาสตร์ของหมอตีแบบนี้คือตัวคุณขึ้นมาใบต่อไปคือพลังงานของอัศวินถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้าคือพลังงานตรงไปตรงมาเกลียดความคอร์รัปชันเกลียดสิ่งที่ไม่ดีเกลียดคือถือคำมั่นสัญญาเป็นที่ตั้งใครที่ให้คำสัญญากับคุณแต่เขากลับหักหลังคุณไป คุณโดนแล้วและคุณโดนจริงๆใครที่โดนแบบนี้คุณเจ็บฝังใจยันชาติหน้า10ชาติกูก็ไม่ลืมแต่ก็ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้เกลียดแต่กูจำ <laughs> แม่งแปะแปะแจกแยกแตกต่างกันไหมไม่เขาไม่ได้เกลียดนะคุณไม่ได้เป็นคนโมโหร้ายหรือว่าจะเป็นแต่คุณจำได้เป็นเรื่องปกติหมอก็จำนะในสิ่งที่ไม่อยากจำเลยแต่สมองที่หมอเคยพูดว่าระบบสมองเราของเราเนี่ยมันจะทำงาน อัตโนมัติในการจำโดยที่การจะปล่อยทุกอย่างออกไปจากสมองเรามันต้องใช้เวลาคุณไม่ได้อยากจดจำกับเรื่องราวที่มันแย่ๆหรอกทุกคนไม่มีใครอยากจดจำแต่สมองมันจำเองไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยว่าตัวตนจริงๆคุณเป็นคนชัดเจนบุคลิกชัดเจนพูดจาคำไหนคำนั้นบอกแล้วบอกเลยไม่พูดก็ไม่พูดถ้าพูดไปแล้วนั่นคือความหมายที่คุณหวังดีเอาไพ่ใบต่อไปเลยจ้ะแฮงแมนคุณอยู่ได้แล้วกับสังคมที่แบบว่าสองหน้าตอแหลคุณรู้แล้วว่าสังคมมันเปลี่ยนไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสังคมคุณบอกเลยว่าในเมื่อสังคมแบบนี้แต่กูก็ไม่ได้เลวตามสังคมบางสังคมนี่บางสังคมพูดให้กว้างๆนะไม่ได้หมายถึงว่าโอ๊ยคนไทยเลวทั้งประเทศเลยแม่หมอพอมึงมีผัวฝรั่งนี่ประเทศไทยเลวเหรอไม่ใช่จ้ะฟังดีๆแม่หมอพูดถึงบางพลังงานที่คุณอยู่ในสังคมสังคมก็คือ3คนก็สังคมแล้วนะ 4-5 คนก็สังคมแล้วในสังคมแบบนี้สังคมแบบนี้ในองค์กรแบบนี้คุณก็อยู่ในสังคมแล้วแม่หมอพูดประมาณนี้อย่าเพิ่งดราม่านะอย่าเพิ่งดราม่าเพราะแม่หมอเคยโดนดราม่าแบบนี้เหมือนกันนะอ๋อพอมึงมีเมียผัวฝรั่งนี่มึงไอเดียมึงเปลี่ยนเลยเหรอถ้ากูจะเปลี่ยนกูก็จะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยแล้วแหละแต่กูไม่พูดเท่านั้นเอง <laughs> โอ๊ยกูอยากกินน้ำโอ๊ยน้ำไม่อยู่ใกล้ไม่เป็นไรอ่ะ พูดต่อพลังงาน The Hangman ของตัวคุณเนี่ยคุณเจอมาหมดทุกดอกคุณเป็นพลังงานใบแรกใบตรงเนี้ยตัวตนของคุณเนี่ยเป็นอัศวินถือไม้เท้าเป็นคนที่ทำงานตั้งใจทำงานขยันหมั่นเพียรชอบคนขยันและใครที่เป็นคุณเป็นมักจะเป็นหัวหน้าคนเสมอสิ่งที่เป็นแฮงแมนเนี่ยตัวคุณปรับกับสังคมได้หมดแล้วสังคมมายังไงกูไปได้หมดและเมื่อก่อนถูกเอาเปรียบสุดๆถูกเอาเปรียบถูกเอาไปนินทาถูกว่าร้ายทุกๆอย่างก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยจ้ะทะเลาะเบาะแว้งอยู่กับสังคมที่ไม่จริงจังไม่จริงใจต่อกันให้ใส่หน้ากากต่อกันพอลับหลังแทงกันสุดๆเลยทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานทะเลาะเบาะแว้งกันในญาติพี่น้องสุดๆไปเลยสิ่งที่คุณเจอคุณเบื่อมากเพราะคุณไม่ชอบแบบเนี้ย คุณจะทะเลาะกันทำไมกับแค่เรื่องบางเรื่องที่ไม่น่าจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันเอาไปติฉินนินทากันแล้วมึงก็ทะเลาะกันสักพักหนึ่งมันก็ ไปเลี้ยงข้าวกินกันแดกกันเหมือนเดิมมึง ประมาณเนี้ยคุณเจอสังคมแบบที่มันแบบโหโคตรละโคตรละน่าอยู่แต่คุณแบบโคตรเซ็งคำว่าเซ็งของคุณคุณก็เลยออกมา ไพ่ใบเนี้ย กราบเลยไพ่ใบนี้แบบคุณออกมาละ คุณอยากจะบอกว่าผมออกมาแล้วค่ะผมออกมาแล้วค่ะฉันออกมาแล้วค่ะฉันไม่อยู่แล้วกับไอ้จุดเป้าหมายที่มันแบบว่าไม่แน่นอนไม่ชัดเจนหรือว่าทำร้ายจิตใจผมทำร้ายจิตใจฉันฉันทนอยู่และอยู่ทนมานานแล้วกับ Hangman Hangman เนี่ยบางคนยังอยู่ต่อ ยังปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้แต่ก็ถามว่าอยู่แล้วมีความทุกข์ไหมมันไม่เชิงว่ามีความทุกข์มันรับได้แล้วมันปรับได้แล้วแต่มันจำเป็นต้องอยู่ต่อเพราะมันออกไปไม่ได้คุณอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ออกไปตรงจุดนั้นไม่ได้แม่หมอไม่เป็นไรในเมื่อมันไม่เปลี่ยนกูเปลี่ยนเองเนี่ยเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะความคิดที่ดีสุดๆเลย คุณเพราะบนโลกเราเราเปลี่ยนเองดีกว่าอย่าให้เขามาเปลี่ยนเลยเพราะเขาจะไม่เปลี่ยนให้ใครถ้าคุณไปเจอกับบุคคลหรือลักษณะนิสัยของคนบางคนหรือกลุ่มบางกลุ่มเขาเป็นอย่างไรเขาก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะเขา อาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆกลายเป็นคนแบบนี้ก็ว่าเป็นแม่งตลอดชีวิตเพราะเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนจากกับใครคุณเป็นคนเจอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตบ่อยครั้งมากๆอ่ะไพ่ Devil ขึ้นมาเลยเพราะมันใกล้ คู่กับบุคคลที่เขาทำร้ายจิตใจคุณคุณโดน Devil เนี่ยคุณโดนปีศาจคนเหี้ยๆเข้ามาในชีวิตโดนคนโซโคตละโคตละเลวในสำหรับชีวิตคุณคุณเลยเดินออกมาแล้วแม่หมอเป็นคนพูดตรงๆนะใครจะด่าหน้าด่ามาว่าแม่หมอพูดหยาบก็ปัดออกไปนะแต่เป็นคนพูดตรงๆนะคะแต่มีคะมีขาพูดให้เกียรติกับทุกๆคนไม่ได้ด่าคุณว่าไอ้เหี้ยไอ้อะไรอย่างนั้นไม่ได้พูดไม่เคยพูดเลยเปิดได้ช่องนี้ไม่เคยพูดแต่เป็นคนเวลาพูดแปลไพ่แปลแบบนี้นะเนี่ยต้องเข้าใจนะคะและเป็นไพ่แบบนี้คือไพ่8ถ้วยสิ่งที่คุณออกไปเนี่ยนะออกไปละ คุณรู้เลยว่าข้างหน้าคุณจะเจออะไรจะเจออะไรคุณไม่กลัวไม่ยอมแพ้ใดนะกูจะกลัวกูจะเจออะไรก็เรื่องของกูแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของกูอย่างเดียวกูเอาทุกอย่างมันหนักมาแบกมาทุกอย่างรักใครกับไม่รักตอบจริงใจกับใครแม่งไม่จริงใจตอบแต่คุณก็เป็นคนอะไรรู้ไหมใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ Devil เนี่ยคนเป็นคนดวงแข็งใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้คุณเป็นคนที่เหมือนมีศักดิ์สิทธิ์สิ่งภาคดุ ท้าวเทพสุวรรณพระยาครุฑบางคนแขวนพญาครุฑติดตัวด้วยเจ๋งดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีบางคนมีคาถาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบางคนมีการสักลายหรือว่าบางคนมีอาจารย์ที่เขาสักตั้งแต่ข้างบนเนี่ยบนศีรษะเนี่ยสักตั้งให้ตั้งแต่เด็กๆคุณเป็นคนนับถือแบบนี้แล้วเจ๋งจริงๆนับถือขึ้นท่านปกปักรักษาคุ้มครองคุณจริงๆปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งมนต์ดำมนต์คาถาไสยศาสตร์ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้บางคนโดนแล้วด้วยโดนแล้วแต่ก็ถูกปัดออกไปอย่างมากก็แค่มึนหัวอย่างมากแค่ปวดขาปวดแขนแต่ก็แป๊บเดียวแล้วก็ออกจากชีวิตคุณไป คุณได้ใบนี้ ใบนี้ขอเชิญเลยจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาคุณให้คุณมีชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่ดีทิศทางที่คุณจะเจอเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคือชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปสุดๆไปเลยบางคนต้องไปต่างชาติเลยบางคนต่างจังหวัดบางคนเปลี่ยนสังคมไปเลยบางคนตัดญาติพี่น้องออกมาจากชีวิตเลยแม่งขออยู่โสดโดดเดี่ยวดีกว่าอยู่คนเดียวและเกาเข้ามาตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทองเก็บเงินเก็บทองใหม่เพราะแม่งทุกอย่างเมื่ออดีตแม่งเจ๊งบงหมดเลยเจ๊งบงหมดเลยไม่เป็นไรคนอย่างคุณบอกกับตัวเองกูไปต่อได้ต่อให้แม่งเหลือบาทเดียวหรือติดลบกูก็จะไปของกูต่อกูก็จะอยู่แม่งคนเดียวนี่แหละอยู่คนเดียวแบบอย่างนี้เลยแบบอย่างนี้ไปเลย <laughs> ก็เป็นแฮงแมนก็ห้อยหัวไงอยู่ได้แต่อย่ามายุ่งกับกูแล้วเพราะตอนต่อไปนี้กูมีดาบกับตัวแล้วถ้าใครมันฟันมากูฟันกลับจ้ะแล้วไพ่ใบนี้ต่อเลยนะจ๊ะไพ่มันคู่มาแบบนี้คือสองคือหมุนเงินจนตึงหมุนเงินช่วยเหลือคนอื่นจนไม่เหลือใดๆเนี่ยพอไพ่มันมาคู่กับใบนี้อ่ะขอใบนี้เอาวางไว้ใบนี้ก่อนนะเนี่ยคือสี่เหรียญคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบในทิศทางที่ดีคุณจะมีเงินเก็บคุณจะมีเงินใช้ถึงตอนแรกอาจจะมีอุปสรรคก่อนเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ถ้าเป็นอุปสรรคนั่นแหละดีมันจะทำให้เราเข้มแข็งมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วโชคดีเจอก่อนเจ็บก่อนโชคดีก่อนจำเอาไว้ใครที่เจอทีหลังตอนอายุเยอะๆเนี่ยโคตรละหนักเพราะตอนนี้คุณยังมีไฟอยู่คุณยังมีความต่อสู้มีพลังความเข้มแข็งในตัวคุณค่อนข้างเยอะสุดๆเลยคุณก็เลยต่อสู้ได้แบบไม่ท้อไม่ย่อท้อสู้ต่อสู้ต่อพลังงานของคุณเป็นคนพลังงานแบบนี้โคตระนักเลงค่อนข้างที่จะเป็นคน พูดขวานผ่าซากหรือว่าเป็นคนแข็งข้างในดูภายนอกนิ่งๆจะเป็นบุคลิกอันนี้เนี่ย คุณทะเลาะเบาะแว้งกันละเรื่องการเงินกับญาติพี่น้องบางคนคุณหมุนเงินหมุนเงินให้เขาเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มให้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่พอถูกด่ากลับอีกต่างหากบางคนเป็นพลังงานแบบนี้ พูดไปมึงให้กูแค่นี้เหรอมึงรวยนะมึงมีงานมึงมีเงินเยอะทำไมมึงให้ไอ้ขี้เหนียวอ่ะโดนด่าอีกโอ้ไอ้ขี้งกไอ้งกไอ้โถเอ้ยไอ้น้ำแรงน้ำใจใจดำโดนทุกดอกโดนทุกดอกคุณก็เลยโดนเป็นแบบแหงแมนเลยมองโลกกลับอีกโลกหนึ่งมองโลกในอีกมุมหนึ่งว่า คนเรามันเป็นแบบนี้เว้ยให้แล้วเติมเท่าไหร่แม่งก็ไม่เต็มแต่สุดท้ายตัวคุณก็บอกแล้วว่ากลุ่มเขากับกลุ่มเรากับจิตใจคุณกับจิตใจเขามันแตกต่างกันไงมันถึงอยู่กันไม่ได้ศีลมันไม่เสมอกันเขาไม่ใช่คนเลวแต่เขาอยู่ใน character ในบุคลิกในกลุ่มคนที่เขาเข้ากันได้ในความคิดที่มันเหมือนกันเขาก็จะไปในกลุ่มนั้นแต่คุณเหมือนกรุ๊ปเลือดคุณอยู่ในกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป A เขาอยู่ในกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B ซึ่งมันไม่เข้ากันแน่นอนอยู่แล้วการบริจาคเลือดมันจะผสมกันไม่ได้อยู่แล้วซึ่งมันมีความแตกต่างกันชัดเจนถูกต้องใช่ปะถ้าหมอเปรียบเทียบอย่างนี้พอจะเข้าใจไหม กรุ๊ป A กรุ๊ป B ไม่มีทางเข้ากันได้ไปบริจาคสำหรับคนกรุ๊ป A คุณก็ต้องไปกรุ๊ป A แต่ถ้าคุณบริจาคกับคนกรุ๊ป B เขาเป็นกรุ๊ป B คุณอยู่กรุ๊ป A ก็บริจาคไปไม่ถึงหมอเขาก็ต้องไปให้อยู่ในกลุ่มกรุ๊ป B ใช่ป่ะกรุ๊ป A กรุ๊ป B เขาก็ต้องแยกออกอยู่กลุ่มนั้นตัวคุณกับตัวพวกเขาคือมันคนละแบบกันเลยคุณต้องเดินตีจากออกมาถามว่าคุณรักไหมรักก็จริงแต่พอใบแรกมันออกมาสองถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนรักใครรักจริงรักสุดติ่งรักถึงขนาดว่าลาวามากูก็ยังประคองเขาให้เขารอดไปกับกูแต่เขาไม่ไป <laughs> ประมาณนี้แบบเฮ้ยลาวามาแล้วมึงไปกับกูไปกับกูไปกับกูไม่กูไม่ไปกูไม่กลัวประมาณนั้นอาจจะเจออาจจะบอกว่าเขาไม่ไปกับคุณแต่คุณบอกเฮ้ยมึงไประวังนะเว้ยเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เขาก็ไม่ไปกับคุณเขาจะอยู่ในสิ่งที่เขาชอบคุณอาจจะไปเจอคนที่คนรักที่เป็นแบบนี้หรือว่าคนที่ใกล้ชิดพี่น้องญาติพี่น้องคุณปกป้องเขาแต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณปกป้องเขาจะมองไปอีกมุมนึงเผื่อ คุณก็เคยโดนมาแล้วความหวังดีของคุณบางคนมองกับคุณว่าคุณไปเผือกเขาแต่บางคนกลับมาเผือกกับชีวิตคุณก็มีนะแม่งโคตรมันจะเป็นสองมุมมองคือเขาเผือกกับชีวิตคุณมากเกินไปจนตัวคุณบอกว่ากูไปคนเดียวดีกว่ามึงจะได้ไม่ต้องรู้เรื่องของกูเพราะมึงปวกเผือกทุกดอกทำให้ชีวิตกูพังไปแล้วบางคนมีมือที่สามเข้ามาทำให้ชีวิตคุณพังปังปังไปเลยก็ไม่เป็นไรเนี่ย บางคนนะถูกแยกออกจากมีความรักดีๆอยู่ดีๆให้คำมั่นสัญญาแต่มันมีบางอย่างมีคนทะลุอะยุแยงขับนู่นแน่นู่นนี่บางคนอาจจะเป็นครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งครอบครัวของแฟนก็มายุแยงตะแคงรั่วทำให้ครอบครัวพังมือที่สามนั่นแหละมือที่สามนี่ไม่ได้หมายถึงว่าความรักอย่างเดียวนะครอบครัวเข้าครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องในกับความสัมพันธ์นี้เขาก็เรียกทางศาสตร์ก็แบบนี้ก็เรียกว่ามือที่สามเหมือนกันเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งของคุณเนี่ยมันมีเยอะมันมีหลายกลุ่มบางคนอยู่ที่ทำงานกูขอทะเลาะทั้งที่คุณไม่ได้ไปอยากทะเลาะเลยแต่เขาเอาเรื่องเข้ามาหาคุณการยืมเงินการไปค้ำประกันให้กับใครคุณก็เดือดร้อนมาแล้วอยู่กับญาติพี่น้องเหมือนกันเอานี่เอาที่ของคุณไปไว้อ่ะคุณก็ให้อะไรกูก็ให้จนไม่เหลือมึงก็ยังว่ากูไม่ดีเนี่ยคุณโดนแบบนี้มาแล้วถามว่าตัวคุณจะทำยังไงคุณก็เดินออกมาไงแปดถ้วยคุณบอกว่าต่อให้มึงอยู่ชีวิตดียังไงกูก็จะออกมาคุณจะไม่อยู่อีกแล้วแล้วคุณก็ตัดสินใจเดินออกมาแล้วจ้ะแล้วคุณเป็นคนที่มีพลัง The Star ขึ้นมาเลยจ้ะพลังงานของคุณเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยกูอยู่แบบเนี้ยกูเป็น star กูเป็นคนที่มีความหวังคุณเป็นคนที่มีความหวังเสมอและไปอยู่ที่ไหนก็จะโดดเด่นด้วยนะ The Star เนี่ยตัวคุณเป็นพลังงานที่มีแสงออร่าในตัวแสงออร่า <laughs> ไปไหมไปไหมสร้างออร่าในตัวแม่หมอบางคนบอกกับแม่หมอเฮ้ยผม60แล้วจะออร่าความออร่าของคนเราไม่เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่ถ้าคนเรามันออร่ามันจะดูน่านับถืออย่างที่แม่หมอพูดไปต้นคลิปแล้วไงคุณจะเป็นพลังงานที่คนเขานับถือคุณเขาเป็นเพราะคุณเป็นคนพูดคำไหนตัดแล้วไม่คืนคำเป็นคนชอบความยุติธรรมคุณพูดแล้วคำไหนคำนั้นใครเขาเห็นเขาศรัทธาในตัวคุณคุณเหมือนไอดอลกับใครบางคนไอดอลกับเฮ้ยเขาชอบคุณมากๆคุณจะเป็นพลังงานที่เข้าไปทำงานที่ไหนก็จะโดดเด่นจนกลายเป็นคนมีคนอิจฉานะจ๊ะเนี่ยพลังงานความอิจฉาก็มีไปทำงานที่ไหนไม่อิจฉาเฉยเลยจะคุณสวยจะไม่สวยก็ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้นะบางคนชอบแต่งตัวก็แบบแต่งตัวอย่างเงี้ยอย่างแม่หมอเนี่ย มึงดูอ้วนแล้วมึงดังไม่พอนะมันแต่งตัวมันกล้าแต่งตัวนี้เนี่ยเรื่องของกูงานเงินกูก็มึงก็ไม่ได้ไปเดินช็อปกับกูนะกูก็ซื้อเสื้อผ้าราคาไม่แพงแต่กูเป็นคนสวยและมีเสน่ห์ <laughs> แม่หมอเคยเถียงเพื่อนแบบนี้มึงตัวก็ดำไม่มีคนจีบอ่ะเดินไปแบบเดินไปหน้าเขาเลยค่ะก็กูสวยไม่พอมึงอาจจะสวยไม่พอกูสวยกว่ากูดำก็จริงแต่ความเสน่ห์กูมันแรงแม่มันหุบปากเลยจ้ะแม่หมอเป็นคนตรงๆพูดแบบเนี้ยคือไม่น่าคบหรอกนะ <laughs> เป็นคนตรงๆแบบนี้เนี่ยแหละก็คือเป็นคนแบบเนี้ยนะก็เดินไปด่ามันเลยมันก็เงียบปากตั้งแต่นั้นต้นมามันก็ไม่กล้านินทาอะไรว่าหมอเลยคือผู้ชายชอบกูเพราะกูดำก็จริงแต่เขาชอบสิ่งของดำอะมึงกับของขาวซีดเผือก <laughs> เดี๋ยวไปด่าแล้วเห็นไหมของแรงของแรงของแรง <laughs> เอาไปต่อจ้ะคุณจะสร้างสมดุลกับชีวิตคุณเองคุณจะ มีความสมดุลเนี่ย balance temperance ชีวิตคุณต่อไปนะเพราะมันเป็นพลังงานของการก้าวชีวิต ตำแหน่งของการก้าวชีวิตของคุณต่อไปในอนาคตอันใกล้หรือคุณอยู่แล้วคุณกำลังดำเนินความคิดของคุณมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนอกจากการเดินออกมาแล้วมีความหวังในชีวิตไม่พอนะแล้วคุณจะโดดเด่นในหน้าที่การงานหรือโดดเด่นในทุกๆด้านไม่ว่าจะการงานการเงินความรักชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแล้วจากคนเขาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คุณแล้วถึงเป็นพลังงานที่แจกยังคงเป็นพลังงานที่ให้เหมือนเดิม3เหรียญคุณยังคงมีความรู้สึกความให้และเมตตากับคนทุก <coughs> ขออภัยค่ะแต่คุณเปลี่ยนกลุ่มแล้ว ให้ถูกคนแล้วเมื่อก่อนให้ผิดคนเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนแล้วค่ะนี่ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกแล้วคุณจะรู้จักให้ถูกคนแล้วเมื่อก่อนให้ผิดคนก็เลยเจ็บปวดมานานไพ่ใบสุดท้ายใบนี้เลยจ้ะ สองไม้เท้าสองไม้เท้านี่บ่งบอกเลยนะว่าอนาคตการงานของคุณมันจะสดใสสุดๆสิ่งที่คุณวาดหวังเอาไว้ที่คุณเนี่ยเพราะมันมาคุณออกไปแล้วไงไพ่ใบนี้ถือรูปโลกคุณมองแล้วว่าตัวคุณจะไปอยู่ทิศทางไหนดีไม่จำเป็นต้องไปอยู่ต่างชาติแต่คุณมองแล้วว่าคุณจะไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกจะไปอยู่อีสานจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณ ฝันใฝ่อาจบางคนชอบเชียงใหม่มากก็จะไปเชียงใหม่บางคนชอบ จังหวัดภูเก็ตมากชอบทะเลบางคนชอบแต่บางคนชอบอาหารอีสานก็ไปฝั่งนั้นเลยคุณจะไปในที่ที่คุณชอบและคุณอยู่แบบมีความสุขความสงบสุขจริงๆไพ่ใบนี้2ใบกล้าการันตีคือ The Star กับThe Temperance เนี่ยคุณจะโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับคุณ ที่ที่คุณควรอยู่ซึ่งมันอาจจะเป็นโชคชะตาเหวี่ยงคุณเพราะ The World ขึ้นมาเนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพาคุณไปอยู่ที่นั่นเลย เนี่ย แบบนี้จริงๆวันนี้แม่หมอขอพอเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะหมอตีไพ่ทุกไพ่ทุกใบให้คุณหมดแล้ว สิ่งที่โชคร้ายสิ่งที่ไม่ดีมันจะออกจากชีวิตคุณไปจริงๆเพราะไพ่ใบแรกจบใบสุดท้ายคือ2ไม้เท้า2ไม้เท้าพลังงานแค่เลข2เลข2นี่เป็นพลังงานแห่งความโชคดีเลข2นี่เป็นพลังงานแห่งความร่ำรวย2ก็จริง1มันโดดเดี่ยว2เนี่ยต่อไปคุณจะมีเลข2คือพลังงานของความอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยคุณจะไปแล้วจะไปเจอคุณอุปถัมภ์จะไม่โดดเดี่ยวหรือโดนทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวแล้วคุณจะมีคู่หูคุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแต่ถ้าใครบอกว่าแม่หมอผมจะโดดเดี่ยวตลอดเวลาเลยคุณจะไม่โดดเดี่ยวคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประจำตัวสิ่งที่คุณนับถือนั่นแหละท่านจะคุ้มครองคุณให้คุณปลอดภัยปลอดภัยและโชคดีมีชัยตลอดไปและตลอดชีวิตค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบชัดเจนจริงๆใครที่นับถือศาสนาใดก็ตามแต่นับถือสิ่งไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นสายฮินดูท่านก็นับท่านก็ปกปักรักษาคุณเหมือนเดิมวันนี้หมอขอบอกเลยนะว่าใครที่ยังเศร้าอยู่ขอกอดและบอกว่าสู้ต่อไปวันนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นเวลาของคุณและสู้ต่อไปขอให้จงเชื่อในความดีของตัวเองเชื่อศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านมองคุณตลอดถ้าคุณทำดีก็ได้ดีไม่ว่าคุณจะไปขอพรที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าปฏิบัติตัวดีท่านจะเมตตาคุณสักวันวันนี้แม่หมอขอพอเท่านี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอขอบคุณเมื่อวานนี้มีคนมอบ Super Thanks มาอีกแล้วแม่หมอกำลังจะอยู่ในกระบวนการเอาเงินมาเจาะเอาเงินออกมาจากตรงนั้นจาก YouTube แล้วแม่หมอก็จะ แต่ตอนนี้แม่หมอก็ทำบุญเอาเงินของส่วนตัวแม่หมอไปทำบุญก่อนเพื่อที่จะให้คุณได้บุญกลับไปและแม่หมอก็จะมองหน้ามองชื่อคุณเอ่ยชื่อคุณคิดถึงพวกคุณที่มอบ Super Thanks มาและคิดถึงทุกๆคนที่เข้ามาฟังใน YouTube ของแม่หมอแม่หมอจะให้ทุกคนค่ะบุญทุกอย่างก็ตีกลับไปหาทุกๆคนที่เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นความเมตตาซึ่งกันและกันการสนับสนุนช่องแม่หมอเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมอบ Super Thanks แล้วแม่หมอจะไม่ให้บุญไปทุกอย่างบุญทุกอย่างจะตีกลับไปหาคุณเพราะคุณเป็นคนดีค่ะวันนี้แม่หมอขอพอเท่านี้นะคะโชคดีจ้าสวัสดีจ้า